ช่วยผ่อน สามพัน นาน ห้า เดือน หรือจะเลือกผ่อนอีกทีเดือนพฤศจิกาเลยก็ได้ครับ โดยโปรโมชั่นทั้งหมดที่แจ้งมาเมื่อสักครู่ออกรถใช้เงินแค่ หนึ่งพัน บาทครับ Unicorn ทู Car นะครับ ขายรถดีการันตีคุณภาพครับ ยืนยันว่าต้องไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้หรือตัดต่อครับ ตรวจเจอนะครับ ซื้อคืนเต็มราคาทุกคันครับ มีค่าเสียเวลาให้ลูกค้าทุกคันครับผม Unicorn ทู Car เรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า สองร้อย คันครับ คลิปนี้ Unicorn ทู Car จะพาไปรับชมกับรถเข้าใหม่นะครับ เก๋งผ่อนเริ่มต้นที่ สามพัน กว่าบาท กระบะผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ จะมีรถรุ่นไหนแบรนด์ไหนกันบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม เข้าใหม่สดๆร้อนๆครับผม All New Isuzu D-Max ครับผม หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับ Cab สี่ Highlander เป็นตัวสูงนะครับ รถสีดำปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ของแต่งที่มีมาให้ครับ เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วแบรนด์ อาร์ ที เอส นะครับ ยาง สองหกห้า หกสิบ นะครับ ใช้อีกยาวนะครับ รถคันนี้ให้ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับ Unicorn ทู Car นะครับ All New Isuzu D-Max ครับผม หนึ่งจุดเก้า S Cab เตี้ยเกียร์ธรรมดารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ โฉม สองพันยี่สิบเอ็ด สวยๆ อย่างนี้นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวเดิมๆโรงงานครับผม ล้อเวล หกก้านนะครับ ยาง สองสี่ห้า สองเจ็ดห้า นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วเป็นวูเบอรีนนะครับ จัดทรงลงล้อให้นะครับ รถคันนี้ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นครับพี่ อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันและยังคุ้มเงินผ่อนนะครับผม คันนี้เป็น Nissan March หนึ่งจุดสอง S เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า ครับ สีเทาเดิมอย่างนี้เลยครับ สวยๆนะครับ มีของแต่งเป็นล้อ ที สามเจ็ดหนึ่ง ชุดนะครับผม คันนี้ผ่อนตลอดอายุสัญญาที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นครับ แบรนด์หลักครับ Toyota Yaris อันนี้ก็เป็นรถที่จัดอยู่ในตระกูล Eco Car นะครับผม เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เกรดรถตัว G นะครับ กุญแจ keyless ปุ่ม Start Air Auto นะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบห้า ครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ มีแคปแล้วก็ต้องมี สี่ ประตูครับผม คันนี้เป็น D-Max สองพันยี่สิบสอง ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นตัว S Cab C สี่ ประตูนะครับ Blue Power รถปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ ผมแถมล้อแม็กใหม่ อาร์ อี สามสิบ ให้ หนึ่ง ชุดครับผม จัดทรงให้ท่อหน้าเพลาสแตนเลสอีก หนึ่ง เส้นครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ Mitsubishi Triton ครับ สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ Mega Cab รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม่ได้เชนแล้ว เป็นหน้าใหญ่หน้ายักษ์แล้วนะครับผม ตัวแคปเปิดได้ครับ ของแต่งที่มีมาให้ครับผมเป็นล้อเวลขนาด สิบแปด นิ้ว หนึ่ง ชุดหน้าหลังนะครับ จัดทรงให้โหลดนิดโหลดหน่อยเตี้ยหล่อแล้วครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ผมให้ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นครับผม กับโปรโมชั่นช่วยผ่อน สามพัน นาน ห้า เดือน หรือพี่จะเลือกผ่อนอีกทีเดือนพฤศจิกาเลยก็ได้ครับ ออกรถใช้เงินแค่ หนึ่งพัน ครับ อีโคคาร์จากทางค่าย Mitsubishi ครับผม Mitsubishi Mirage ครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ครับ เกรดรถเป็น จี แอล เอ็กซ์ ครับผม ภายในมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ตัวล้อจะเป็น ที สามเจ็ดหนึ่ง ชุดครับ เป็นล้อใหม่ยางใหม่ ตัวรถสีขาวไม่มีชนครับ ผ่อนตลอดอายุสัญญาที่ สี่พัน ปลายๆเท่านั้นครับ มาชมตัวรถแฮชแบ็กนะครับที่เป็น city car กันบ้างนะครับ แต่ว่าโดนวัยรุ่นจัดทำไปเป็นรถซิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ คันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะ เอ็ม ที รถปี สองพันสิบห้า ครับ สีขาวเดิมๆอย่างนี้นะครับ ล้อ ที สามเจ็ด หนึ่ง ชุดครับผม และ Defi หนึ่ง ชุด มีท่อซิ่งให้อีก หนึ่ง เซตนะครับผม ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นครับ ย้ายค่ายนะครับ มาเป็น Toyota บ้างนะครับ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Entry Z Edition Open Cab นะครับ เป็นตัวแคปเปิดได้ตัวเตี้ยนะครับ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวยๆอย่างนี้นะครับ เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับผม ของแต่งที่มีมาให้ครับผม เป็นล้อ Emotion ห้า ก้าน เงาเงาสวยๆอย่างนี้ครับ หนึ่งชุดจัดทรงให้ครับ รถคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นครับพี่ Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ Mega Cab ครับ สีขาวรถปี สองพันสิบห้า ครับ เกียร์ธรรมดา ตัวนี้แคปเปิดไม่ได้นะ ผ่อนตลอดอายุสัญญาที่ หกพัน กว่าบาทครับ ยังไม่พอครับ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ อาร์ พี เอฟ วัน หนึ่ง ชุดครับผม จัดทรงซิ่งไว้วิ่งเที่ยวบางแสนนะครับ Civic หนึ่งจุดแปด เอส เกียร์ออโต้นะครับ รถปี สองพันสิบสอง ครับ ของแต่งครับ ง่ายๆเลยครับ เห็นด้านหน้านะครับ ล้อ เอ็น ที ศูนย์สาม หนึ่ง ชุดครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ฝาโปร่งคาร์บอน Kevlar ครับ หนึ่ง บาน ฟิล์มใสรอบคันนะครับ ช่วงล่างเป็นโช้ค strut ปรับเกลียวของ Silver Neo Max R นะครับ ท่อซิ่ง หนึ่ง ใบครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นครับ ก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับ ช่วยผ่อน สามพัน นาน ห้า เดือนนะครับ หรือพี่จะเลือกผ่อนอีกทีเดือนพฤศจิกาเลยก็ได้ครับ ออกรถใช้เงินแค่ หนึ่งพัน บาทครับ Unicorn ทู Car ครับ ขายรถดีการันตีคุณภาพครับ ยืนยันว่าต้องไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้หรือตัดต่อครับ ตัวเจ้อซื้อคืนเต็มราคาทุกคันครับ มีค่าเสียเวลาให้ลูกค้าทุกคันครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ Unicorn ทู Car ตั้งอยู่ที่ถนนร่มเกล้าซอย ยี่สิบเอ็ดทับเก้าครับผม เบอร์โทรติดต่อสายด่วนทันใจครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง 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 สาม สาม ครับ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักข้อความกันเข้ามาได้ก่อนครับ แล้วเจอกันที่ Unicorn ทู Car ครับ